สวัสดีค่ะ พบกับแอ๊ตเสรี ในรายการเกษตรอเยาะแอะแยะเกษตรทั่วทีปทั่วแดนนะคะ คลิปนี้แอ๊ตเสรีจะพามาชม สวนมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ที่บ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะคะ เป็นบ้านแม่ฮักของแอ๊ตเสรีเองค่ะ สวนมะพร้าวน้ำหอมนี่ก็จะปลูกใหม่นะคะ สวนนี้ อายุก็ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ 3 ปีก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูในแปลงกันนะคะ ว่าระยะห่างของต้นมะพร้าวน้ำหอม ประมาณกี่เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทางเข้าร่องสวนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีไม้ไผ่ 2 ลำ แล้วก็จะมีไม้ค้ำยัน เดี๋ยวไปกับแอ๊ตเสรีเลยค่ะ ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยวตกน้ำปอมแปม ถึงฝั่งแล้วค่ะ ร่องสวน ก็จะมีไม้แบบนี้นะคะ พาดแต่ละร่องไป ความสูงนะคะ ของมะพร้าวน้ำหอม อายุ 2 ปี ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนร่องนี้จะปลูกสลับระหว่างมะพร้าวตัดยอดด้วยนะคะ มะพร้าวตัดยอดก็ 2 ปี ก็จะเริ่มตัดขายได้แล้วนะคะ ส่วนมะพร้าวน้ำหอม จะปลูกตรงกลางร่อง จะปลูกไว้ตรงกลางนะคะ ความห่างก็ประมาณ 3 เมตรนะคะ นี่ก็คือ ไว้ตัดยอดนะคะ นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม ระหว่างที่มะพร้าวน้ำหอมจะโต เราก็หารายได้จากมะพร้าวตัดยอดก่อน นี่นะคะ บางต้นก็อ้วน ร่มรื่นดีนะคะ ในร่องสวน ในร่องก็จะปล่อยปลา ปล่อยพวกปลาสลิดบ้างนะคะ ไม่รู้เหลือรอดหรือเปล่า นี่นะคะ ลักษณะ 2 ปี ปีหน้าก็จะมีออกลูกให้เราเห็นแล้วนะคะ บางต้นก็จะตาย เห็นห่างๆ เดี๋ยวจะเอามาซ่อมอยู่นะคะ เพราะว่าเพาะไว้เอง เพาะพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม เพาะไว้เองนะคะ ไม่ต้องซื้อ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการพาชมสวนมะพร้าวน้ำหอม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ